สำคัญคือหู ทุกคนมีหูสองข้าง ใช่ไม่ใช่ เป็นสิ่งที่พ่อแม่ให้มาไหนใครมีหูสามหูมั่ง ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกมีหูสามหูไทเกอร์มีหูกี่ข้าง สองข้าง ได้ยินทั้งสองข้างไหม ถ้าเราอยากรู้การได้ยินน่ะเราลองได้นะลูก ก็คือเราลองปิดเอาใบเนี่ยเอาใบหูเนี่ยปิดรู สวัสดีค่ะ ได้ยินไหม สลับค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินไหม คนบางคนน่ะหูสองข้างทำงานได้ไม่เท่ากัน มันมีปัจจัยหลายอย่างนะ จุดแรกเวลาครูอุ๋มพูดอะไรไปใบหู ไม่ใช่ว่าพอเสียงมาปุ๊บ ถึงตรงนี้แล้วได้ยินเลยนะ ไม่ใช่นะ คนนี้เขามีหน้าที่โอบหรือห้อมล้อมพลังงานเสียงที่เกิดจากคุณครูเข้าไปในรู หูลูกทุกคนมีรู พอมันเข้าไปในรูปุ๊บ ก็ยังไม่ได้ยินเสียงนะ เสียงทั้งๆที่มันเร็วมากอ่ะ แต่จริงๆมาถึงตรงนี้ก็ยังไม่ได้ยินเสียง เข้ารูก็ยังไม่ได้ยินเสียง แต่พอเข้าไปปุ๊บอ่ะ ในรูจะมีเยื่อแก้วหู เยื่อแก้วหูเป็นเหมือนเส้นเอ็นบางๆลูก ไอตัวนี้เป็นการรับการสั่นสะเทือน พอมีคลื่นเสียงมา มันก็จะรับการสั่นสะเทือนและส่งต่อ จะมีกระดูกอยู่3ชิ้น จะมีกระดูกอยู่3ชิ้นต่อจากหู พูดเลยค่ะ กระดูกค้อน กระดูกทั่ง กระดูกโกลน ค้อนทั่งโกลน กระดูก3ชิ้นนี้สลับตำแหน่งไม่ได้นะ ไม่ได้ใหญ่โตนะ เป็นกระดูกที่ไม่ได้ใหญ่โตแต่เชื่อมติดกัน3ชิ้น เป็น3ชิ้นส่วนเลย ซึ่งพออีเยื่อแก้วหูสั่น กระดูกก็สั่น ทุกอย่างจะสอดรับกันหมด พอเสร็จปุ๊บ ผ่านกระดูก3ชิ้นตรงนั้นปุ๊บ จะมีเหมือนกับเป็นกระดูกก้นหอย แต่ภายในกระดูกก้นหอยมีสารของเหลวอยู่ ไอ้ตรงนี้ก็เรียกว่าคอเคลีย คลื่นที่ลูกรับเสียงของครูอุ๋มมา มันจะเข้าไป แล้วผ่านกระดูก ผ่านกระดูกเสร็จ กระดูกนั้นสั่นสะเทือนไปถึงของเหลวนั้น แล้วของเหลวนั้นน่ะก็จะสั่นสะเทือนต่อ แล้วส่งคลื่นไปยัง อะไร สมอง และสมองจะตีความว่านี่เสียงครูอุ๋มนะ กำลังพูดว่านี่เสียงครูอุ๋มนะ พอครูพูดปุ๊บได้ยินปั๊บไหม ครูพูดปุ๊บจบคำปุ๊บ ได้ยินไหม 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 อันนี้ไม่ได้ยินเพราะไม่ได้ออกเสียง <laughs> ทำปากเฉยๆ แสดงว่ามันเร็วไหม โคตรเร็ว ใช่ไหม สิ้นคำปุ๊บได้ยินทันที